คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าพอเข็มนาฬิกาของชีวิตเริ่มเดินเข้าสู่เลข 5 ความรู้สึกข้างในมันเริ่มเปลี่ยนไปอย่างบอกไม่ถูก ความมั่นใจที่เคยพุ่งพล่านเหมือนสมัยหนุ่มๆ มันค่อยๆ เหือดแห้งไป ราวกับน้ำในคลองช่วงหน้าแล้ง ไม่ใช่แค่เรื่องของเรี่ยวแรงในการทำงานที่ดูลดน้อยถอยลง แต่มันรวมไปถึงความเป็นชายที่เคยเป็นความภูมิใจของพี่น้องทุกท่าน หลายคนอาจจะกำลังเจอกับสภาวะที่ผมเรียกว่า ปืนฝืด เวลาจะออกรบแต่ละที มันสับไกไม่ค่อยติด หรือบางครั้งเครื่องติดได้ไม่นานก็ดันดับกลางคันเสียดื้อๆมันเป็นความรู้สึกที่น่าเจ็บปวดสำหรับลูกผู้ชายอย่างเราครับ โดยเฉพาะถ้าป๋าป๋าหรือพี่ๆกำลังคบหาอยู่กับเด็กสาวรุ่นลูกรุ่นหลาน ความกดดันมันจะทวีคูณขึ้นมาทันที เพราะในใจลึกๆของคุณมักจะกังวลเสมอว่า เราจะตอบสนองความต้องการของเธอได้ไหม เธอจะแอบไปมีคนอื่นที่หนุ่มกว่า หรือฟิตกว่าเราหรือเปล่า ความกลัวเหล่านี้นี่แหละครับ ที่เป็นตัวบ่อนทำลายเสน่ห์ของคุณ ผู้หญิงเขาจะหมุกไหวครับ เขาจะสัมผัสได้ถึงความไม่มั่นใจในแววตาของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มระแวงในสมรรถภาพของตัวเอง ออร่าความเป็นผู้นำหรือความเป็นพี่ใหญ่ที่คุณอุตส่าห์สร้างมา มันจะพังทลายลงทันที เพราะพื้นฐานของความสัมพันธ์ ระหว่างผู้ชายที่มีอายุกับเด็กสาว มันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินทองหรือฐานะที่เป็นตัวดึงดูด แต่มันคือความรู้สึกมั่นคง และพลังงานบางอย่างที่แสดงออกมาว่า คุณยังเป็นผู้ชายที่ทรงพลัง และพร้อมจะคุ้มครองดูแลเธอได้ในทุกสถานการณ์ ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องบนเตียงคือบทพิสูจน์ที่ปฏิเสธไม่ได้เลย หลายคนพยายามหาทางลัดแบบเร่งด่วน หันไปพึ่งพายาเคมี หรือเม็ดสีฟ้าที่ใครๆก็รู้จัก ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับ แต่มันมีราคาที่ต้องจ่าย ไม่ใช่แค่ราคาค่ายาที่แพงระยับ แต่มันคือผลข้างเคียงที่อาจจะตามมาหลอกหลอนสุขภาพของคุณ อาการปวดหัวตุบๆ หัวใจเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกอก หรือบางคนตาพร่ามัวมองอะไรเป็นสีฟ้าไปหมด นั่นคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณกำลังถูกฝืนจนเกินกำลัง เราอายุปูนนี้แล้วครับ หัวใจและหลอดเลือดมันไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนตอนอายุ 20 การใช้สารเคมีกระตุ้นแบบนั้นบ่อยๆ มันเหมือนกับการอัดไฟเข้าไปในสายไฟเก่าๆ สักวันมันอาจจะลัดวงจร จนทำให้พี่ๆต้องนอนเฝ้าโรงพยาบาล แทนการนอนกับสาวสวย แล้วจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราหันกลับมามองภูมิปัญญาที่คนรุ่นปู่รุ่นทวดเขาทำกันมา สูตรลับที่ใช้ของจากธรรมชาติ 100%ราคาแสนถูกแต่ให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน และปลอดภัยกว่ากันเยอะ นั่นก็คือกล้วยดองน้ำผึ้งครับ ฟังดูอาจจะธรรมดาจนหลายคนมองข้าม แต่ผมอยากให้พี่ๆลองเปิดใจรับฟังถึงกลไกทางจิตวิทยา และชีววิทยาของมันดู ในทางวิทยาศาสตร์ กล้วยน้ำว้าสุกคือขุมทรัพย์ของโพแทสเซียมและวิตามิน B ซึ่งเป็นสารอาหารหลักที่ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของโลหิต และการทำงานของระบบประสาทที่ส่งสัญญาณไปยังส่วนนั้นของคุณ ส่วนน้ำผึ้งป่าแท้ๆ มันคือสารให้ความหวานที่อุดมไปด้วยเอนไซม์และแร่ธาตุที่ช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชาย เมื่อนำทั้งสองอย่างมาดองรวมกันตามกระบวนการที่ถูกต้อง มันจะเกิดการย่อยสลายสารอาหารให้อยู่ในรูปที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันที มันไม่ใช่แค่การกินเพื่อแข้งขาแข็งแรง แต่มันคือการเติมน้ำมันพรีเมียมให้รถคลาสสิกของป้าป๋ากลับมาซิ่งได้อีกครั้ง ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคุณตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกสดชื่น ร่างกายมีความต้องการตามธรรมชาติเหมือนตอนเป็นวัยรุ่น ความมั่นใจของคุณจะพุ่งสูงขึ้นขนาดไหน คุณจะเดินเข้าหาผู้หญิงด้วยความรู้สึกเป็นผู้ชนะตั้งแต่อยู่ในมุ้ง เพราะคุณรู้ดีว่าอาวุธในกายของคุณพร้อมออกศึกเสมอ นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าพลังแห่งความเก่าที่ทรงประสิทธิภาพ ผู้หญิงเขาไม่ได้ต้องการคนหล่อที่ทำอะไรไม่เป็น แต่เขาต้องการผู้ชายที่มีความเป็นตัวจริง มีความนิ่ง สงบ แต่แฝงไปด้วยความเร่าร้อนเมื่อถึงเวลาสำคัญ การดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาตินี้ยังสะท้อนถึงการเป็นคนมีวินัย และมีความละเอียดอ่อนในการใช้ชีวิต ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงอายุน้อยกว่ามักจะตกหลุมรัก พวกเขาเบื่อพวกหนุ่มๆที่ดีแต่ใช้กำลัง แต่ขาดความละเมียดละไม แต่ถ้าคุณมีทั้งความสุขุมแบบผู้ใหญ่ และมีพละกำลังแบบชายชาตรี
บอกเลยครับว่าเด็กสาวคนไหนก็ไปจากคุณไม่รอด วันนี้ผมจะเจาะลึกให้ฟังถึงสูตรการทำที่ถูกต้อง รวมไปถึงวิธีการทานเพื่อให้เห็นผลสูงสุด ไม่ใช่แค่เรื่องสูตรอาหารนะครับ แต่ผมจะสอดแทรกจิตวิทยาในการวางตัวหลังจากที่คุณเริ่มกลับมาฟิตปั๋งอีกครั้ง เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงมันเริ่มจากข้างในสู่ข้างนอก เมื่อร่างกายคุณพร้อม จิตใจคุณจะกล้าแกร่ง และการควบคุมความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนเด็กจะอยู่ในกำมือของคุณอย่างสมบูรณ์ สูตรกล้วยดองน้ำผึ้งนี้ ผมอยากให้มองว่ามันคือการลงทุนเพื่อศักดิ์ศรี เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขที่ทำอะไรคุณไม่ได้ ตราบใดที่สมองคุณยังสั่งการ และเอวของคุณยังทำงานได้อย่างดีเยี่ยม คุณจะกลายเป็นตำนานในสายตาของสาวๆรอบข้าง ที่ต่างพากันสงสัยว่า พี่คนนี้เขามีดีอะไรทำไมถึงดูหนุ่มและมีไฟอยู่ตลอดเวลา เตรียมกระดาษปากกาไว้ให้ดีนะครับ หรือจะตั้งใจฟังเพื่อจำให้ขึ้นใจก็ได้ เพราะความลับที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนชีวิตหลังอายุ 50 ของป้าป๋าให้กลายเป็นสวรรค์บนดินเลยทีเดียว เริ่มจากการเลือกวัตถุดิบที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ไม่ใช่กล้วยอะไรก็ได้ หรือน้ำผึ้งยี่ห้อไหนก็ได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต มันมีเคล็ดลับในการเลือกเพื่อให้ได้ตัวยาที่แรงและเห็นผลไว เราต้องเลือกกล้วยน้ำว้าที่สุกกำลังดี ไม่เละจนเกินไป เพราะในความสุกที่พอเหมาะนั้นจะมีปริมาณน้ำตาลธรรมชาติและสารอาหารสูงสุด ส่วนน้ำผึ้งถ้าหาเป็นน้ำผึ้งเดือน 5 ได้ จะถือเป็นเกรดพรีเมียมที่สุด เพราะมันเข้มข้นและมีน้ำปนอยู่น้อยมากทำให้เวลาดองแล้วกล้วยจะไม่เน่า แต่จะค่อยๆ กลั่นตัวเป็นน้ำยาสรรพคุณสูง กระบวนการหมักดองนี้มันคล้ายกับการบ่มไวน์ชั้นเลิศครับ ต้องใช้ความใจเย็นและความพิถักพิถันเหมือนการจีบสาวสวยสักคน คุณจะรีบร้อนไม่ได้ เพราะของดีต้องใช้เวลาในการฟักตัว แต่เมื่อไหร่ที่มันได้ที่แล้ว ผลลัพธ์ของมันจะคุ้มค่ากับการรอคอยทุกวินาที ผมเคยเห็นพี่ชายท่านหนึ่ง อายุเกือบ 60 แล้วบ่นกับผมว่าน้องชายไม่ยอมตื่นมาทักทายตอนเช้ามานานหลายปี แถมพอยังมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็เหนื่อย ผมแนะนำให้เขาลองสูตรนี้ดู ผ่านไปเพียง1เดือน เขาเดินมาหาผมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แววตาดูมีชีวิตชีวาผิดกับคนเดิมที่ผมเคยเจอ เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนได้ชีวิตใหม่คืนมา น้องชายเขากลับมาทำงานตรงเวลาทุกเช้า และที่สำคัญแฟนสาววัย 20 ต้นๆของเขาดูจะติดเขาแจมากกว่าเดิม เพราะเขาสามารถมอบสิ่งที่ชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับเธอให้ไม่ได้ นั่นคือความทนทานและประสบการณ์ที่นิ่งลึก นี่แหละครับคืออานุภาพของภูมิปัญญาไทยที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ฟัง ในส่วนต่อๆไป ผมจะอธิบายถึงขั้นการทำอย่างละเอียดทีละขั้นตอน รวมไปถึงการประยุกต์ใช้จิตวิทยาในช่วงที่ร่างกายคุณเริ่มเปลี่ยนไป เพื่อสร้างเสน่ห์ที่เย้ายวนใจ จนเด็กสาวต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามคุณเอง เพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การกลับมาแข็งแรงทางกาย แต่คือการครองบัลลังก์ในใจของผู้หญิงที่คุณปรารถนาอย่างยั่งยืน อย่าลืมนะครับว่าผู้ชายเราตราบใดที่ยังมีไฟ ตราบนั้นเรายังเป็นผู้คุมเกมได้เสมอ และเครื่องดื่มสูตรลับนี้แหละครับคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูบานนั้น กุญแจที่จะทำให้คุณกลับไปเป็นหนุ่มใหญ่ไว้ฉกรรจ์อีกครั้ง ที่มีทั้งความเก๋าในเชิงเล่ห์เหลี่ยม และความแกร่งในเชิงปฏิบัติการ มาเริ่มเดินทางกลับสู่ความรุ่งโรจน์ของลูกผู้ชายไปพร้อมกับผมนะครับ เรื่องแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนจะลงมือทำสูตรนี้ คือการปรับจูนความคิดหรือ mindset ของตัวเองก่อนครับ หลายคนกังวลเรื่องความแก่จนแสดงออกมาทางสีหน้าและท่าทาง ผมอยากบอกป่าว่าความแก่ไม่ใช่ศัตรูของเราครับ แต่ความเสื่อมคือศัตรูที่เราต้องจัดการ ความแก่คือความสวยงามของประสบการณ์ แต่ความเสื่อมคือการปล่อยปละละเลยหน้าที่ของลูกผู้ชาย ถ้าคุณยังสามารถทำภารกิจบนเตียงได้เหมือนหนุ่มวัย 30 ต่อให้ผมบนหัวจะขาวหรือมีรอยตีนกาบนใบหน้า ผู้หญิงเขาก็ยังมองว่าคุณคือเสือเฒ่าที่ยังมีเขี้ยวเล็บน่าเกรงขาม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสน่ห์แบบ Dark Psychology ที่เราจะใช้กัน นั่นคือการสร้างความประหลาดใจหรือเซอร์ไพรส์ให้กับคู่รักของคุณ ลองนึกภาพตอนที่คุณพาเธอเข้าห้องนอน
แล้วคุณสามารถโชว์พละกำลังที่เหนือกว่าความคาดหมายของเธอ เธอจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า การยึดติดทางอารมณ์และร่างกายอย่างรุนแรง เพราะในสมองของเธอมันจะเกิดการเปรียบเทียบทันที ระหว่างความอบอุ่นมั่นคงที่คุณมีให้ กับพลังทางเพศที่คุณเพิ่งแสดงออกมา มันคือการตอกย้ำว่าคุณคือตัวเลือกที่ดีที่สุดที่เธอจะหาได้ในชีวิตนี้ แล้วสูตรกล้วยดองน้ำผึ้งนี่แหละครับ คืออาวุธลับที่จะทำให้ภาพนั้นเป็นจริง เรามาคุยกันถึงรายละเอียดของกล้วยน้ำว้ากันอีกนิด ทำไมต้องกล้วยน้ำว้า ทำไมไม่เป็นกล้วยหอมหรือกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้าในตำราสมุนไพรไทย ถือว่าเป็นกล้วยที่มีพลังเย็นและร้อนในตัวที่สมดุล เมื่อนำไปดองกับน้ำผึ้งที่เป็นธาตุร้อน มันจะเกิดปฏิกิริยาที่ช่วยบำรุงธาตุไฟในร่างกาย ซึ่งธาตุไฟนี้เองครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนกำหนัดและพละกำลัง ถ้าธาตุไฟในตัวคุณมอดดับ คุณก็จะกลายเป็นคนเสื่องซึม ไร้เรี่ยวแรง แต่ถ้าไฟนี้โชติช่วง คุณจะดูหนุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผิวพรรณจะดูมีน้ำมีนวลขึ้น ดวงตาจะมีประกาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือภาษากายที่ผู้หญิงอ่านออกโดยสัญชาตญาณ เขาจะรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้ยังมีน้ำยา และเมื่อเขารู้สึกแบบนั้น เขาจะเริ่มเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยเป นี่คือการบริหารเสน่ห์ด้วยสุขภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การเอาเงินไปล่อ แต่เป็นการเอาเสน่ห์ทางชีวภาพไปล่อ ในกระบวนการดองกล้วยนั้น มันมีเรื่องของเพลาหรือเวลาที่เหมาะสม หลายคนใจร้อน ดองได้ 3-4 วันก็เอามาทานแล้ว แบบนั้นมันยังไม่ได้ยาครับ มันได้แค่กล้วยแช่น้ำเชื่อม เราต้องการการบ่มเพาะเพื่อให้สารสำคัญจากกล้วยมันซึมออกมาผสมกับน้ำผึ้งให้เกิดเป็นเอนไซม์ตัวใหม่ที่หาไม่ได้จากการกินกล้วยสดๆ ความใจเย็นในการรอคอยนี่แหละครับ ที่จะฝึกให้คุณเป็นคนคุมเกม เหมือนกับการรอคอยจังหวะที่จะปิดดีลกับสาวสวยสักคน ถ้าคุณรีบร้อนเกินไป ทุกอย่างก็พัง แต่ถ้าคุณรู้จังหวะ และรอจนทุกอย่างสุกงอม คุณจะได้ครอบครองสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด สูตรนี้จึงไม่ใช่แค่ยาบำรุงร่างกาย แต่เป็นยาบำรุงจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำ ผมอยากให้ป๋าป๋ามองภาพรวมของคลิปนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับต้นๆ เพราะในโลกของการออกเดทหรือการใช้ชีวิตคู่ ความมั่นใจทางเพศคือรากฐานของความมั่นใจในทุกเรื่อง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเจ๋งในที่ลับ คุณจะกล้าหาญในที่แจ้ง คุณจะกล้าตัดสินใจ คุณจะกล้าสบตาคน และคุณจะมีความนิ่งที่ดูแพงมากในสายตาของเด็กสาว ที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่ส่งผลให้หัวใจคุณแข็งแรง หลอดเลือดสะอาด และสมองสดใส ซึ่งเป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดที่คุณจะมอบให้กับตัวเองในวัยนี้ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเนื้อหาต่อจากนี้จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ผมจะเผยสูตรลับแบบจับมือทำและบอกเคล็ดลับการทานที่จะทำให้คุณเห็นผลภายในสัปดาห์แรก พร้อมกับแท็กติกการวางตัวให้ดูเป็นผู้ชายอันตรายที่น่าค้นหา ผู้ชายที่อายุมากแต่ยังมีพลังล้นเหลือ ผู้ชายที่เด็กสาวคนไหนได้ลองแล้ว จะลืมไม่ลงเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในรายละเอียดลึกๆ ของแต่ละส่วนกันเลยครับ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะแต่ละคำพูดหลังจากนี้คือกลยุทธ์ทั้งสิ้นครับ
เรามาเริ่มขั้นตอนการสร้างยาอายุวัฒนะฉบับจับต้องได้กันเลยครับ หัวใจสำคัญที่ผมอยากให้คุณจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ คุณภาพของวัตถุดิบ คือตัวกำหนดคุณภาพของความเป็นชายในตัวคุณ เราไม่ได้กำลังทำอาหารทานเล่น แต่เรากำลังปรุงยาโดปขนานเอกที่มาจากธรรมชาติ 100%
เรื่องแรกที่เราต้องพิถีพิถันกันหน่อย คือการเลือกกล้วยน้ำว้า คุณต้องหากล้วยน้ำว้าที่เป็นแบบดิบปนสลัดเกือบสุกเท่านั้นนะครับ ทำไมต้องเป็นระยะนี้ เพราะในเชิงชีววิทยา กล้วยในระยะนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่า แป้งทนทานต่อการย่อยสูงมาก ภาษาฝรั่งเขาเรียกกันว่า resistant starch ไอ้แป้งตัวนี้แหละครับ ที่เป็นขุมทรัพย์ มันจะไม่ถูกย่อยในลำไส้เล็กเหมือนแป้งทั่วไป แต่มันจะเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ เพื่อเป็นอาหารชั้นเลิศให้กับจุลินทรีย์ตัวดี หรือที่ป่าป่ารุ่นใหญ่รู้จักกันในนามพรีไบโอติก คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องบนเตียง ฟังผมให้ดีนะครับ ระบบขับถ่ายที่สะอาดและจุลินทรีย์ที่แข็งแรง คือจุดเริ่มต้นของการสร้างฮอร์โมนเพศชาย ถ้าท้องคุณอืด สกปรก หรือเต็มไปด้วยแก๊ส ร่างกายจะเครียดและหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาแทน ซึ่งไอฮอร์โมนความเครียดตัวนี้แหละ คือศัตรูหมายเลขหนึ่งที่ทำให้น้องชายของคุณไม่ยอมตื่น เพราะฉะนั้นการเลือกกล้วยที่กึ่งดิบกึ่งสุก จึงเป็นกลยุทธ์แรกในการเตรียมฐานทัพร่างกายให้พร้อม ต่อมาคือเรื่องของน้ำผึ้ง ผมขอเน้นย้ำเลยว่าต้องเป็นน้ำผึ้งแท้ที่ไม่ผ่านความร้อนเท่านั้น น้ำผึ้งตามห้างบางยี่ห้อที่ใสจนเกินไป หรือผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูง เอนไซม์และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเรื่องระบบไหลเวียนเลือดมันตายหมดแล้วครับ คุณต้องหาน้ำผึ้งเดือน 5 หรือน้ำผึ้งป่าที่ยังมีความเข้มข้นของเกสรดอกไม้ น้ำผึ้งคือสารสกัดจากธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดในการนำพาสารอาหารเข้าสู่เซลล์ มันเหมือนเป็นยานพาหนะที่จะพาสารสกัดจากกล้วยเข้าสู่กระแสเลือดของคุณได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเราได้วัตถุดิบหลัก2อย่างนี้แล้ว ขั้นตอนการปรุงคือการฝึกสมาธิและความใจเย็นของผู้ชายระดับอัลฟา ให้คุณปลอกเปลือกกล้วยออกด้วยความบรรจง แล้วหั่นเป็นแว่นๆ หนาประมาณ 1 นิ้ว ความหนาที่พอเหมาะจะช่วยให้สารสำคัญในกล้วยค่อยๆซึมออกมาทีละน้อย จากนั้นนำไปเรียงลงในโหลแก้ว ย้ำนะครับว่าต้องเป็นโหลแก้วเท่านั้น ห้ามใช้พลาสติกเด็ดขาด เพราะกรดในน้ำผึ้งอาจจะไปกัดกร่อนสารเคมีในพลาสติกให้ออกมาปนเปื้อน โหลแก้วต้องสะอาด แห้งสนิท และไม่มีกลิ่นอับ เรียงกล้วยลงไปให้เป็นระเบียบ เหมือนคุณกำลังจัดกระสุนเตรียมออกรบ แล้วเทน้ำผึ้งลงไปช้าๆ เทให้ท่วมจนมิดกล้วย อย่าให้มีส่วนไหนโผล่พ้นน้ำผึ้งขึ้นมา เพราะอากาศที่หลงเหลืออยู่จะทำให้เกิดเชื้อรา และนั่นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการในยาอายุวัฒนะของเรา แต่ถ้าคุณคิดว่าแค่กล้วยกับน้ำผึ้งมันเพียงพอแล้ว คุณกำลังคิดผิดครับ สูตรลับที่ผมจะบอกต่อจากนี้ คือสิ่งที่แยกแยะระหว่างคนทั่วไปกับป๋าสายดาร์ก นั่นคือการเติมพริกไทยดำและขิงแก่ พริกไทยดำต้องเป็นแบบเม็ดที่คุณเอามาบุบพอแตกด้วยมือตัวเอง กลิ่นฉุนและรสเผ็ดร้อนของมันมีสารที่เรียกว่าไพเพอรีน สารตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษในการขยายหลอดเลือด ลองจินตนาการดูนะครับว่าหลอดเลือดของคุณเหมือนท่อน้ำในบ้านเก่าๆ ที่อาจจะมีตะกรันหรือไขมันอุดตันอยู่บ้าง พริกไทยดำจะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนกันลอกท่อทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายได้คล่องตัวขึ้น โดยเฉพาะที่จุดยุทธศาสตร์ของคุณ
ส่วนขิงแก่ฝานบางๆนั้น คือตัวเร่งการเผาผลาญ ขิงจะช่วยขับลมและสร้างความร้อนภายในร่างกาย ผู้ชายที่ธาตุไฟแรงจะมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศสูงกว่าผู้ชายที่ตัวเย็นชืด เมื่อคุณใส่พริกไทยดำและขิงลงไปผสมกับกล้วยและน้ำผึ้งแล้ว ให้ปิดฝาโหลให้สนิทที่สุด แล้วนำไปเก็บไว้ในที่มืดและแห้ง เป็นเวลาอย่างน้อย 3 สัปดาห์ ช่วงเวลา 3 สัปดาห์นี้คือช่วงเวลาแห่งการรอคอยอย่างมีกลยุทธ์ น้ำผึ้งจะทำหน้าที่เป็นตัวสกัด หรือที่เรียกว่า extraction มันจะดึงเอาโพแทสเซียม แมกนีเซียม และวิตามิน B จากกล้วยออกมา ผสมผสานกับความเผ็ดร้อนของพริกไทยและขิง จนกลายเป็นของเหลวที่มีความหนืด สีจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม นั่นคือสัญญาณว่า
ยาพลังช้างสารของคุณเริ่มเข้าที่แล้ว ในระหว่างที่รอ 3 สัปดาห์นี้ ผมอยากให้คุณใช้จิตวิทยาในการเตรียมใจด้วย ไม่ใช่แค่นั่งรอให้ยาเสร็จ แต่ให้คุณเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนและการดื่มน้ำ เพราะยาตัวนี้จะได้ผลสูงสุดเมื่อร่างกายของคุณไม่ขาดน้ำและมีความเครียดสะสมต่ำ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณได้ทานยาที่ทรงพลังที่สุดในโลก แต่คุณนอนตีสองและสูบบุหรี่จัด ต่อให้เทวดามาปรุงยาให้ น้องชายของคุณมันก็ขยับยากครับ สูตรนี้คือการทำงานร่วมกันระหว่างธรรมชาติและวินัยของคุณ เมื่อครบเวลา 3 สัปดาห์ สิ่งที่คุณจะได้คือ สารละลายสวรรค์ ที่รสชาติจะมีความหวานล้ำลึก ซ่อนด้วยความเผ็ดร้อนที่ปลายลิ้น วิธีการทานที่ได้ผลดีที่สุด คือการทานก่อนนอน 1 ช้อนโต๊ะ และทานกล้วยที่หมักจนนิ่มอีก 1 ชิ้น ทานต่อเนื่องติดต่อกันสัก 1 สัปดาห์ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน อย่างแรกเลยคือ ตอนเช้าที่คุณตื่นมา คุณจะรู้สึกว่าน้องชายของคุณมันเริ่มกลับมาทักทายคุณอีกครั้ง มันจะมีความแข็งตัวที่แน่นขึ้น เลือดไปเลี้ยงได้เต็มลำมากขึ้น นั่นเป็นเพราะสารอาหารที่เราหมักไว้ มันเข้าไปซ่อมแซมและขยายหลอดเลือดนั่นเอง นอกจากเรื่องกายภาพแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ความมั่นใจที่มันจะพุ่งสูงขึ้นตามมา เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองมีความพร้อม มีพละกำลัง แววตาของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะกล้าสบตาเด็กสาวรุ่นน้องด้วยสายตาที่ส่งพลัง ไม่ใช่สายตาของคนแก่ที่อ่อนแรงและไร้พิษสง จิตวิทยาเบื้องลึกของผู้หญิงนั้น พวกเธอไวต่อกลิ่นอายความแข็งแรงของผู้ชายมากครับ ต่อให้คุณจะอายุ 60 แต่ถ้าภายในคุณอย่างร้อนแรง เลือดลมไหลเวียนดี ฟีโรโมนที่คุณปล่อยออกมา มันจะบอกผู้หญิงว่าผู้ชายคนนี้ยังมีน้ำยา และสามารถปกป้องดูแลเธอได้ นี่ยังไม่รวมถึงผลพลอยได้เรื่องผิวพรรณที่จะดูเปล่งปลั่งขึ้น เพราะตับของคุณได้รับการบำรุงจากสารในน้ำผึ้งและขิงทำให้สารพิษในร่างกายลดลง ริ้วรอยต่างๆ อาจจะไม่ได้หายไปหมด แต่ผิวจะดูมีสุขภาพดีแบบคนมีเคล็ดลับดี จำไว้นะครับว่าการจีบสาวรุ่นน้องไม่ได้ใช้แค่เงิน แต่ใช้ความเก๋าและความแกร่งของร่างกายเป็นต้นทุน การหมักกล้วยน้ำว้าสูตรนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการกิน แต่มันคือการสร้างพิธีกรรมในการดูแลตัวเอง คุณกำลังส่งสัญญาณบอกสมองตัวเองว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ คุณกำลังลงทุนกับเครื่องจักรที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ นั่นคือร่างกายของคุณเอง
มีเคสหนึ่งที่ผมเคยแนะนำพี่คนหนึ่งไป เขาอายุ 65 แล้ว แฟนเขาอายุแค่ 30 ต้นๆ เขามีปัญหาเรื่องความมั่นใจมาตลอด เพราะเริ่มทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์ หลังจากเขาซุ่มทำสูตรนี้และทานอย่างต่อเนื่อง เขากลับมาบอกผมด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มว่า ตอนนี้แฟนเขาเป็นฝ่ายที่ต้องเอ่ยปากขอพักก่อนเสียเอง เพราะเขามีความอึดและความร้อนแรงที่มากกว่าเดิมหลายเท่า ความลับมันไม่ได้อยู่ที่ปาฏิหาริย์แต่มันอยู่ที่การนำธรรมชาติมาใช้อย่างถูกวิธีและถูกจังหวะ พริกไทยดำช่วยเปิดทาง น้ำผึ้งเป็นผู้นำสาร กล้วยน้ำว้าเป็นแหล่งพลังงาน และขิงเป็นตัวจุดไฟ เมื่อสี่อย่างนี้รวมตัวกันภายใต้การบ่มเพาะที่ถูกต้อง มันคือระเบิดเวลาที่พร้อมจะปะทุความหนุ่มสาวกลับมาในตัวคุณอีกครั้ง และสิ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้อย่างหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มเห็นผลแล้ว อย่าใจร้อนทานเยอะเกินไป เพราะความหวานจากน้ำผึ้งถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีต่อระดับน้ำตาล ให้ทานตามที่ผมบอก คือวันละหนึ่งครั้งอย่างสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอคือหัวใจของความสำเร็จในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการบริหารธุรกิจ หรือการบริหารความสัมพันธ์บนเตียง ผู้ชายที่รู้จักอดทนรอคอย คือผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่สุดในสายตาผู้หญิง เพราะนั่นแสดงถึงความเป็นผู้นำที่รู้จักการควบคุมตัวเอง การทำสูตรนี้จึงเป็นการฝึกฝนทางจิตวิญญาณไปในตัวด้วย คุณต้องรอให้ครบ 3 สัปดาห์ คุณต้องทานมันทุกวันไม่ให้ขาด แล้วคุณจะพบว่าผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ากับการรอคอยแค่ไหน หลังจากที่คุณเตรียมร่างกายด้วยยาอายุวัฒนะสูตรนี้จนเริ่มเข้าที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำควบคู่กันไป คือการปรับจูนจิตวิทยาในการเข้าหาผู้หญิงรุ่นน้อง เพราะร่างกายที่แข็งแกร่งต้องมาพร้อมกับสมองที่เฉียบแหลม ถ้าคุณมีแค่กำลังวังชา
แต่ไม่มีกลยุทธ์ในการวางตัว คุณก็จะเป็นได้แค่ ตาแก่ตันหากลับในสายตาพวกเธอ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจะเลี่ยงให้ไกลที่สุด เราจะเป็น daddy ที่ทรงเสน่ห์ เป็นผู้ชายที่มีความลึกลับและน่าค้นหา ที่ทำให้สาวๆ ต้องตั้งคำถามว่าทำไมผู้ชายรุ่นใหญ่คนนี้ ถึงมีพลังงานที่ล้นเหลือและน่าดึงดูดขนาดนี้ ความลับเหล่านั้นมันไม่ได้อยู่ที่การโอ้อวด แต่อยู่ที่การวางตัวที่เหนือกว่า และการใช้ความเก๋าเกมที่ผ่านโลกมามากให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวใน part ต่อไป ผมจะเริ่มเจาะลึกเรื่อง กลยุทธ์ทางใจ วิธีทำให้เธอรู้สึกขาดคุณไม่ได้ และวิธีวางตัวให้ดูแพง จนเธออยากจะครอบครองคุณไว้คนเดียว เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะหลังจากร่างกายฟิตแล้ว เราจะไปลุยเรื่องงานบริหารเสน่ห์กันต่อแบบเน้นๆ ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าคุณเข้าใจหลักการนี้ คุณจะไม่ต้องเดินตามง้อผู้หญิงอีกต่อไป แต่จะเป็นพวกเธอต่างหากที่ต้องหันมามองคุณด้วยความปรารถนาครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในประเด็นเรื่องการสร้างความประทับใจครั้งแรกกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะขยับไปคุยเรื่องเทคนิคการคว้าใจสาวด้วยภาพลักษณ์ภายนอก สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำใส่ใจไว้เลยก็คือ เสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดของผู้ชายวัยเรา ไม่ได้มาจากเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือนาฬิกาเรือนแพง แต่มันมาจากพลังงานภายในร่างกายครับ พลังงานที่มันแผ่ซ่านออกมาจนคนรอบข้างรู้สึกได้ และสิ่งที่จะสร้างพลังงานนั้นให้คุณได้แบบทันตาเห็น ก็คือเจ้าน้ำเชื่อมสูตรลับ ที่ผมเพิ่งบอกขั้นตอนการเคี่ยวไปใน part ที่แล้วนั่นเอง เมื่อคุณทำตามขั้นตอนจนครบเวลาที่กำหนด คุณจะได้น้ำเชื่อมสีเข้มข้นที่ดูเหนียวข้นและเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ มันคือน้ำขุมพลังที่กลั่นออกมาจากธรรมชาติ กลิ่นของมันจะหอมอวลด้วยสมุนไพรแฝงไปด้วยความร้อนแรง และรสชาติที่หนักแน่นเหมือนไวน์ชั้นดีที่บ่มมาหลายสิบปี วิธีรับประทานที่ผมลองมากับตัวแล้วว่าได้ผลที่สุด คือการตักดื่มเพียง 1-2 ช้อนโต๊ะ ย้ำนะครับว่าแค่ 1-2 ช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้ว และช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดคือการดื่มตอนก่อนนอน หรือจะเป็นช่วงหลังตื่นนอนตอนเช้า ในขณะที่ท้องของคุณยังว่างเปล่า ทำไมต้องท้องว่างนะหรือครับ นั่นก็เพราะผมต้องการให้ร่างกายของคุณเปิดรับสารอาหารเหล่านี้ได้เต็มที่ โดยไม่ต้องไปเบียดเสียดกับข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือกาแฟใส่นม เมื่อน้ำเชื่อมสีเข้มข้นนี้สัมผัสกับลิ้น คุณจะรู้สึกถึงความซ่านที่ค่อยๆ ลามไปทั่วเพดานปาก และเมื่อมันไหลลงสู่ลำคอ นั่นคือจุดเริ่มต้นของกระบวนการฟื้นฟูความเป็นชายที่หลับไหลมานาน สารอาหารสกัดเข้มข้นจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรง มันจะพุ่งตรงไปหาอวัยวะทุกส่วนที่ต้องการการเยียวยา หลังจากที่คุณดื่มเข้าไปไม่เกิน 30 นาที คุณจะเริ่มรู้สึกได้ถึงความร้อนเผาที่ไหลผ่านร่างกาย ไม่ใช่ร้อนเหมือนเป็นไข้นะครับ แต่มันคือความร้อนของเครื่องยนต์ที่กำลัง warm up ความอบอุ่นจะเริ่มแผ่ซ่านจากทรวงอก ลงไปสู่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้า และที่สำคัญที่สุดคือมันจะไหลลงไปเลี้ยงจุดยุทธศาสตร์ของคุณ ความเหนื่อยล้าสะสมที่เคยทำให้คุณรู้สึกเหมือนคนแบกโลกไว้ทั้งใบ อาการปวดเมื่อยตามข้อต่อหรือความรู้สึกเฉื่อยชาในช่วงบ่าย สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ ถูกปัดเป่าออกไป ราวกับปาฏิหาริย์ คุณจะรู้สึกว่าสมองมันปลอดโปร่งขึ้น ดวงตาที่เคยล้าจากการมองจอหรือความเครียดจะกลับมาสดใส และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดที่คุณจะสังเกตเห็นได้ชัดเจน คือความตื่นตัวของน้องชายในช่วงเช้ามืด มันจะกลับมาเคาะประตูเรียกคุณให้ตื่นขึ้นมาทักทายโลก อย่างสม่ำเสมอและหนักแน่น เหมือนสมัยที่คุณยังเป็นวัยรุ่นอายุ 18 ความรู้สึกที่ตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองยังความเป็นชายที่พรั่งพลู มันคือความภูมิใจที่หาซื้อไม่ได้ด้วยเงิน และมันจะส่งผลต่อความมั่นใจของคุณตลอดทั้งวัน เวลาคุณเดินเข้าหาผู้หญิงสัดส่วน 55-40 คุณจะเดินแบบคนแก่ที่หมดแรง แต่คุณจะเดินด้วยท่วงท่าของราชสีห์ที่พร้อมจะตะครุบเหยื่อ สายตาของคุณจะมีความกระหายและทรงอำนาจ ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ผู้หญิงสัมผัสได้จากสัญชาตญาณ แต่ในฐานะที่ผมเป็นกุนซือส่วนตัวของคุณ ผมต้องขอเตือนอย่างหนึ่งด้วยความหวังดีนะครับ สูตรน้ำเชื่อมตัวนี้มันแรงเอาเรื่องทีเดียว มันส่งผลโดยตรงต่อระบบสูบฉีดเลือดทั่วทั้งร่างกาย เปรียบเสมือนการเติมไนโตรเข้าไปในถังน้ำมัน
ดังนั้นหากคุณมีโรคประจำตัวติดตัวอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเบาหวานที่ระดับน้ำตาลยังคุมไม่อยู่ หรือความดันโลหิตที่ยังสูงปี๊บจนหมอต้องคุมเข้ม ผมอยากให้คุณชะลอการใช้สูตรนี้ไปก่อน หรือนำส่วนผสมไปปรึกษาแพทย์ที่คุณรักษาอยู่ให้มั่นใจ เราต้องการเป็นอมตะครับ เราไม่ได้ต้องการไปจากโลกนี้ก่อนเวลาอันควร ความเก๋าของคุณต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยด้วย และอยากให้คุณเข้าใจความจริงอย่างหนึ่ง ว่าสูตรน้ำเชื่อมนี้มันคือเครื่องยนต์ชั้นยอด แต่ร่างกายของคุณนั่นแหละ คือน้ำมัน หากคุณดื่มน้ำเชื่อมตัวนี้ไป แต่คุณยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม นอนตี 2ตื่น6โมงเช้า กินแต่ของหวานของมันของทอด เครื่องยนต์นี้ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ และอาจจะน็อกได้ในที่สุด ถ้าคุณอยากจะฟิตปั๋งแบบยั่งยืน จนเด็กสาวต้องร้องขอชีวิต คุณต้องบริหารจัดการร่างกายควบคู่ไปด้วย การพักผ่อนให้เพียงพอคือหัวใจสำคัญ
ในช่วงที่คุณหลับนั่นแหละครับ ที่น้ำเชื่อมตัวนี้จะเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนความเป็นชายให้พุ่งปรีด และการคุมน้ำตาลในอาหารมื้อหลักก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะน้ำตาลคือศัตรูหมายเลขหนึ่งที่ทำให้น้องชายของคุณไม่ยอมตื่น มันไปอุดตันเส้นเลือด และทำลายระบบประสาทส่วนปลาย ดังนั้นการดูแลตัวเองให้ดีในทุกมิติ คือสิ่งที่ลูกผู้ชายตัวจริงต้องทำ ลองนึกภาพดูนะครับ ในวันที่คุณอายุ 60 แต่คุณสามารถเดินเข้ายิมด้วยร่างกายที่ล่ำสัน มีกลิ่นอายของความเป็นผู้นำที่สุขุม และมีพละกำลังในร่มผ้าที่พร้อมจะสร้างความประทับใจให้สาวๆ ในทุกค่ำคืน นั่นแหละคือภาพลักษณ์ของ daddy ที่อันตรายที่สุดในสายตาผู้หญิง ผู้หญิงเขาไม่ได้ต้องการเด็กหนุ่มที่หล่อแต่ไม่มีกลิ่นเสมอไปหรอกครับ เขากระหายผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ มีความมั่นคงทางอารมณ์และฐานะ และที่สำคัญต้องมีสรรพกรรมที่ยอดเยี่ยมด้วย การที่คุณหันกลับมาใส่ใจเรื่องสุขภาพทางเพศ และการดูแลตัวเอง มันคือการส่งสัญญาณให้โลกนี้รู้ว่า คุณยังไม่ยอมแพ้ต่อสังขาร คุณยังเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวในสนามแห่งความสัมพันธ์นี้ อย่าปล่อยให้อายุที่เพิ่มขึ้นในทุกๆ ปี มาพรากความภูมิใจของคุณไป อย่าให้ความเหี่ยวเฉามาทำให้คุณต้องเดินขอตบหน้าผู้หญิงคนไหน ลุกขึ้นมาจัดการตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้ครับ เริ่มจากการหาวัตถุดิบมาเคี่ยวน้ำเชื่อมขวดนี้ เริ่มจากการวางแผนการนอน และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน จำไว้นะครับว่าความแก่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่ความแก่ที่ไร้สมรรถภาพและไร้เสน่ห์ต่างหากที่น่ากลัวที่สุด เมื่อคุณทำได้ตามที่ผมบอก ทุกย่างก้าวของคุณจะเต็มไปด้วยความมั่นใจ และเมื่อถึงตอนนั้น ต่อให้คุณไม่ต้องพูดพร่ำเพรื่อ ความเสน่หาที่แผ่ออกมาจะดึงดูดสาวๆเข้ามาหาคุณเอง เหมือนน้ำผึ้งที่ดึงดูดหมู่มวลภมร ผมอยากให้คุณใช้ความเก๋าที่คุณสะสมมาทั้งชีวิต บวกกับร่างกายที่สุดใหม่จากการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี สร้างตำนานบทใหม่ให้ช่วงชีวิตวัยทองของคุณ ให้มันเป็นวัยที่ทองจริง ๆ ไม่ใช่แค่ชื่อเรียก
จงเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงอยากได้จนตัวสั่น และเป็นผู้ชายที่ผู้ชายคนอื่นต้องอิจฉาในความฟิตของคุณ อย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้ครับ เพราะความหนุ่มสาวและการมีชีวิตชีวาไม่เคยรอใคร ลุกขึ้นมาทวงบัลลังก์ความเป็นชายของคุณคืนมาเด็ดขาด และคุณจะรู้ว่าสวรรค์บนดินมีอยู่จริง ในทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังงานที่ล้นปลี และทุกค่ำคืนที่คุณมอบประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงให้กับคนข้างกาย นี่คือรางวัลแด่ลูกผู้ชายที่รู้จักรักตัวเอง และไม่ยอมจำนนต่อกาลเวลาครับ เอาละครับ เมื่อเตรียมร่างกายจนพร้อมเป็นเครื่องจักรสังหารแล้ว ในส่วนต่อไปผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึงเรื่องการวางตัว การใช้น้ำเสียง และการสบตา ที่จะทำให้สาวๆ ไม่ใช่แค่ชอบคุณ แต่พวกเธอจะคลั่งไคล้ในตัวคุณ จนหาทางออกไม่เจอ ทำร่างกายให้พร้อมครับ เพราะบทเรียนต่อไปมันจะเผ็ดร้อนยิ่งกว่าเดิม ความเป็นแอลฟาในตัวคุณกำลังจะตื่นขึ้นอย่างเต็มตัวแล้ว เชื่อผมสิครับว่าอายุ 45 บวกนะ่ะมันคือช่วงเวลาที่คุณจะหล่อที่สุด และมีอำนาจที่สุดในชีวิต ถ้าคุณรู้วิธีจัดการกับตัวเอง เหมือนที่ผมกำลังสอนคุณอยู่นี้ ก้าวต่อไปด้วยกันครับป่า ความตื่นเต้นครั้งใหม่กำลังรอเราอยู่ในหน้าถัดไป จำไว้ว่าคุณยังเจ๋ง และคุณยังทำได้ดีกว่าเดิมเป็น10เท่า เชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนที่ผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะครับ และคุณจะพบว่าโลกใบนี้มันช่างน่าอภิรมย์เหลือเกิน เมื่อคุณกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งในร่างของผู้ชายที่เก่าเกมที่สุด เตรียมใจไว้ให้ดีครับ การเดินทางสู่ความเป็นยอดชายเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น อย่าลืมว่าความลับของความสำเร็จคือการลงมือทำไม่ใช่แค่การนั่งฟังเฉยๆไปกันต่อเลยครับ เพื่ออนาคตที่สดใสและเร่าร้อนของคุณเอง